เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนำชมให้เลือกซื้อเลือกชมกันอีกแล้วนะครับคันนี้เป็น Honda Accord ครับปี 95 เครื่องเกียร์ดีเลยนะครับเป็น Accord ท้าย 2 ก้อน ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลยครับดิสเบรกทั้งหน้าทั้งหลัง ระบบความปลอดภัยครบครับ ABS Airbag มีให้ครบ เครื่อง VTEC ครับเครื่องดีเกียร์ดีสีเดิมๆบางๆมีตำหนิริ้วรอยบ้างครับถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็ไปใช้งานกันคุ้มๆราคาไม่แพงนะครับราคามอไซค์ 39,000 บาทเท่านั้นเอง ภาษีมีนา 66 นะครับไปต่อตอนโอนได้ไม่มีปัญหา โดยรวมแล้วสมบูรณ์ครบพร้อมใช้นะครับ พวงมาลัย power เบรก ABS ดิสเบรก4ล้อภาษี 66 เลี่ยมชุดโอนครบ เครื่องดีแอร์เย็น หน้าต่างไฟฟ้าทั้ง4บานเลยภายในยังสะอาดอยู่นะครับ เกียร์ออโต้เบาะผ้าครับไม่ขาดไม่โทรมห้องโดยสารสะอาดสมบูรณ์ ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมีรถสวยราคาถูกมาให้เลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย ตอนนี้ก็รีวิวดูกันรอบๆทั่วๆก่อนนะครับหน้าหลังเบาะ ไม่ขาดตะเข็บซอกหลืบเดิมๆ เครื่อง VTEC ครับ เครื่องดีวิ่งฉิวเลย Honda Accord นะครับคันนี้คันหน้าเรียบๆเดิมๆไม่มีชนหนัก ฝ้าเพดานยังสะอาดอยู่เลยนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ